สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ การเฉลยคำถามประจำสัปดาห์นะคะคำถาม USMLE หรือว่า USMLE Quiz นะคะจาก MedEasy แต่วันนี้พิเศษมากเพราะว่าเราอยู่กับพี่พาว MedEasy ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มานั่งกับแม่เจสด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาเฉลยกัน2คนนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้ขอบอกใบ้นิดนึงนะคะว่ามีผู้ตอบถูกด้วยมีผู้โชคดีอีกแล้ว
โอ้เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
วันนี้มีผู้โชคดีด้วย
เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้โจทย์ถามว่าอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ ก็นะคะโจทย์ในโจทย์เนี่ยก็เริ่มที่ผู้ป่วยหญิงนะคะวัย 20 ปี เป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อยมาตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ แล้วก็จะมีอาการที่เป็นแสดงลักษณะเฉพาะไปทางอะไรนะคะแม่
Tuberous Sclerosis Complex หรือว่า TSS นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นความปกติที่มีลักษณะเด่นของออโตโซม โดยมีลักษณะที่เป็นเนื้องอกนะคะ เยื่อ hamartomatous ที่ไม่ร้ายแรงนะคะ ส่งผลต่ออวัยวะภายในร่างกายหลายระบบ ซึ่งเป็นการค้นพบที่บ่อยมากในผู้ป่วย TSS นะคะ เช่นมีอะไรบ้างเอ่ย ได้แก่อะไรบ้างนะคะ Cardiac นะคะ
Cardiac ละ
Rhabdomyomas นะคะ แล้วก็ cortical tuber นะคะ แล้วก็ subependymal nodule นะคะ แล้วก็ subependymal giant cell astrocytomas ในสมองนั่นเองนะคะ
ค่ะ ซึ่งพวกนี้นะคะอาจจะทำให้เกิดอาการชักได้ ซึ่งอาการชักนั่นก็คือคำตอบนั่นเองค่ะใช
ที่ถูกใช่ไหมคะ ก็คือข้อ E นะคะ seizure นะคะ
่ ค่ะ
ก็คืออาการชักนั่นเองนะ
ใช่
ก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้โชคดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่ง ของรางวัลไปให้นะคะ วันนี้ก็คือมีอะไรอีกนะคะ นอกจากที่ว่ามีอาการ ชักจะมีการค้นพบได้
อ๋อ
พบทางไหนบ้างเอ่ย
ก็คือนอกจากนี้นะคะ นอกจากอาการชักแล้วก็จะทำให้เกิดการค้นพบทางผิวหนังนะคะ เช่นจุดที่มีเม็ดสีเล็กน้อย หรือเขาเรียกว่าจุดใบขี้เถ้านะคะ หรือ angiofibroma นะคะ บนใบหน้าและก็
จะมีแผ่น
เป็นสีเขียวขี้ม้าเป็นสีเขียวขี้ม้าปื้นๆค่ะ
เป็นปื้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 น
เป็นลักษณะแต่ว่าเป็นเฉพาะที่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากอาการชักก็จะพบตามผิวหนังได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็คือวันนี้คำตอบก็คือข้อ E นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งสำหรับ
ผู้โชคดี
ผู้ที่ตอบถูกนะแล้วก็
ที่ตอบคำถามถูกนะคะ
ทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปของเรานี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ติดตามนะคะ ลูกเพจทุกท่านไม่มากก็น้อย ได้ความรู้พร้อมสนุกสนานไปกับเรานะคะ แล้วก็อย่างที่เรา ทำกันเป็นประจำนะคะ เราก็จะมีการสอดแทรกสาระความรู้ความบันเทิงนะคะ ก็อยากให้ผู้ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ การที่มาสมัครเรียนกับ MedEasy เนี่ย มันจะได้อะไรมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ได้แค่มาได้เรียนอย่างเดียวหรือมาทำสมัครให้อย่างเดียวนะคะ เรายังมีการดูแล
พร้อมดูแลเต็มที่เลยค่ะ
นะ เต็มที่ดูแลระหว่างเรียนด้วยดูแลเรื่องสอบนะคะ
ใช่ ดูแลทุกๆเรื่องค่ะ
ทุกๆเรื่องเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะแล้วก็เรื่องการ อะไรนะเช่นมีปัญหาการเรียนการ
มีปัญหาอะไรต่างๆในการที่อยู่ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะคอย
ใช่เราก็สาม คอยดู support น้องตลอดนะคะไม่ใช่แค่พามาสมัครพามา
ช่วย
enroll อย่างเดียวนะคะแล้วก็ยังจะมีไม่ใช่ว่าแบบบางคนก็คิดว่าแค่สมัครมาสมัครกับใครก็ได้
เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันมีข้อแตกต่างนะคะซึ่งเราอ่ะอยู่กับฟิลิปปินส์อยู่ฟิลิปปินส์กับน้องตลอดนะคะแล้วก็ มีปัญหาเราก็ take action ด้วยความรวดเร็วนะคะแล้วก็อยากจะมาชี้แจงให้น้องๆหรือ คุณผู้ปกครองนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านที่สนใจเนาะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ค่ะเราพร้อมดูแลเต็มที่ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะในคำถามสัปดาห์ต่อไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ